คนทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทาง
ชื่อแก้วกิริยานะคะเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ
วิทยาลัยสงฆ์นครพนม ของเราขอเรียนเชิญร่วมสมทบทุน
หัตถกรรมงานผ้าค่ะ ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
ร่วมบริจาคทุนการศึกษา
ทางกลุ่มทั้งกลุ่มเราก็จะเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปผ้าทั้งหมดค่ะ
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ที่วิทยาลัยสงฆ์นครพนม
อย่างเช่นกระเป๋าหรือว่าเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้เอ่อ
วิทยาลัยสงฆ์นครพนมเปิดการ
เราจะรับเพิ่มก็คือรับรับทำงาน
เปิดทำการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี
เอ่อของที่ระลึก งานแต่งงานงานเกษียณอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เปิดอยู่สี่สาขาวิชา
แล้วแต่ลูกค้าจะออเดอร์มาเนาะ
หนึ่ง
ว่า
คณะพุทธศาสตร์
อยากได้แบบไหนหรือว่างบประมาณเท่าไหร่เราก็จะสามารถ
สาขาวิชาพระพุทธศาสนา
จัดให้ตามนั้นได้เลยค่ะ
สอง คณะครุศาสตร์
ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะคะ
การสอนสังคมศึกษา
เราก็จะมีเพจให้ติดตาม
สาม
เอ่อเพจวิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมงานผ้าเลย
คณะ
หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็
ศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์
แก้วกิริยา เอ่อตามชื่อจริงเลยค่ะ
สี่ คณะครุศาสตร์
ส่วนกิจกรรม
การสอนภาษาอังกฤษ
ที่เรา เพิ่มเติมมาตอนนี้ คือเราจะมีร้านโอท็อปธาตุพนมนะคะ
สงฆ์นครพนมของเรานั้นเปิด ทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี
ซึ่งจะเป็นร้านที่รวมสินค้าทั้งหมดนะคะก็คือ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของอำเภอธาตุพนมเลยค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
ยังไงก็เชิญติดตามได้ที่เพจแล้วก็ที่หน้าร้านที่อำเภอธาตุพนมได้เลยนะคะ
มหาวิทยาลัยสงฆ์นครพนมของเรานั้น
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ